อุ๊ย นี่มันน้ำโมโหนี่นา ไม่ใช่ นี่มันน้ำเดือดตึงตึงโป๊ะ วันนี้ นุชเอฟนิดก็อยู่กันที่เฝอแฟคตอรี่ สาขาศาลายา หิวมากอยากกินอะไรร้อนๆที่เข้าบรรยากาศฝนตกฝนตก ก็ต้องมากินนี่เลย น้ำจิ้มเฝอนี่อร่อยเด็ดไม่เหมือนใคร และจะบอกว่าของกินก็มีเยอะแยะมากมายทั้งทะเล ทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งลูกชิ้นของกินเล่นก็อร่อยอร่อย หัวละแค่ 239 บาท ไม่รวมเครื่องดื่ม refill แล้วก็ VAT นะจ๊ะ แต่ว่าคุ้มค่าแน่นอน ดูสิเนี่ย อย่างฟินเลย น้ำจิ้มเขาก็จะมีสูตรของทางร้านให้ปรุงนะจ๊ะ มี 2 สูตรด้วยกันนี่ แล้วก็ปรุงกันเข้าไปแล้วก็ใส่พริก กระเทียม แล้วก็มะนาวนิดนึง ฟินมากๆเลย ใครบอกว่าอ้วนไม่ได้อ้วนนะ กินหมู3ชั้นมันต้ม ไม่เป็นไร ไม่อ้วนหรอก <laughs> อันนี้ปลอบใจตัวเองนะจ๊ะ นี่3ชั้นกับน้ำจิ้มเฝอช่ำๆ ว่ายัง อย่างเด็ดเลย หยุดไม่อยู่จริงๆ กินเฝอตอน2ทุ่มไม่เป็นไรหรอกเนอะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ตามไปกินนะ เฝอแฟคตอรี่ ศาลายา หญิงนุชว่าเด็ด หญิงนุช confirm เด็ดจริง ขอบคุณที่รับชมคลิป แล้วก็ตามไปกินกันคลิปต่อหน้า ตามไปเที่ยวกันต่อ ไปจ้ะ ขอบคุณที่ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ จุ๊บๆ บ๊ายบาย